ภายในจอ Android Air Auto นะครับ ขับเคลื่อน4ล้อ เครื่องยนต์ 3.0 นะครับ คันนี้คือ FORTUNER ปี 2006 นะครับ เลขไมล์ 222,000 นะครับ 700 นะครับ 72 กิโลนะครับ ล้อแม็กขอบ 20 เป็นโครเมียมนะครับ เอ้ยขอบ 24 นะครับ ขออภัยนะ เป็นขอบ 24 เป็นโครเมียมนะครับ คันนี้ผมบอกว่าล้อโตเอาอยู่นะครับ เพราะว่าเจ้าของเดิมเขาไปเปลี่ยนจานขยายนะครับ แล้วไปเติมดิสหลังเข้าไปด้วยนะครับ ดิสหลังมีปั๊ม 2 อันนะครับ ดิสหน้ามีปั๊มอันหนึ่งเป็นปั๊มขยายเจาะรูซอร่องมาอย่างดี คุ้มๆแน่นอน 445 สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนทอโต้นะครับ แต่วันนี้มีรถเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ FC นะครับที่สนใจในตัวรถครอบครัวนะครับหรือ TOYOTA FORTUNER นั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับ ราคาไม่ข้าม 500,000 นะครับ เป็นรถที่ดูมีเสน่ห์มากๆนะครับสำหรับ TOYOTA FORTUNER 3.0 นะครับ 4WD ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ คันนี้เป็นปี 2006 นะครับ คือปี 2006 นะครับ ตัวนี้เป็น FORTUNER โฉมแรกนะครับ เป็นโฉมแรกเลยนะครับ รถสวยมากนะครับ คันนี้ตัวรถเป็นสีขาวนะครับ เป็นรถเป็นสีขาว ไฟหน้านะครับ เป็นหลอดฮาโลเจนนะครับ ไฟสูงไฟต่ำเป็นหลอดฮาโลเจนหมดเลยนะครับ ตัวรถเป็นสีขาวต้องบอกว่ารถดูดีมีเสน่ห์นะครับ ต้องบอกว่าเอกลักษณ์โดดเด่นเห็นมาแต่ไกลก็คือตัวล้อแม็กของเขานั่นเองนะครับ คันนี้นะครับทอโต้เสนอขายนะครับ 445,000 บาทนะครับ รถเลขไมล์ 222,000 กว่ากิโลนะครับ รถปี 06 ไมล์ 22 นี่ก็ถือว่าโหยกำลังสวยเลยนะครับ ต้องบอกว่ารถตัวนี้นะครับ ถ้าใครเอาไปใช้งานนะครับ เป็นรถครอบครัวนะครับ วิ่งไกลๆนะ หรือว่าใช้ต่างจังหวัดได้สบายๆเลย ผมบอกเลยว่าไม่อายใครแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับ ตัวรถปี 06 นะครับ มาพร้อมล้อแม็กนะครับ เป็นโครเมียม ล้อแม็กขอบ 24 นะครับ ล้อแม็กขอบ 24 ซึ่งใหญ่มากนะครับ แล้วหล่อมากนะ เหมือนรถทรงเมกันเลยนะครับ คันนี้เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับ โฉมแรกของ TOYOTA FORTUNER นะครับ กระจังหน้านะครับ โลโก้ไฟดงไฟหน้ายังเป็นตัวปีแรกอยู่เลยนะครับ มาพร้อมโลโก้อินเตอร์คูลเลอร์ตรงนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าถึงเป็นโฉมแรกนะครับ แต่รถดูสวยดูมีเสน่ห์มากๆนะครับ มีกระจกหูช้างมาให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้ติดฟิล์มรอบคันมาเบอร์ 80 นะครับ มี roll bar มาให้ด้านบนนะครับ พอเป็นล้อแม็กขอบ 24 นะครับ ดูเลยนะครับ ลงตัวมากๆนะครับ พอมาอยู่ในตัว FORTUNER มันเต็มซุ้มพอดีนะ มันเต็มซุ้มพอดีนะครับ และขนาดยางที่เป็นยางซีรีส์แก้มเตี้ยด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ เอาไปทำเป็นดิส4ล้อมาแล้วนะครับ ใส่จานขยายนะครับ ขยายปั๊มด้วยนะครับ ได้ดิสเบรกใหม่ ปั๊มเบรกใหม่นะ เพราะว่าล้อใหญ่นะพอล้อใหญ่นะครับ เราใช้ดิสเดิมนะครับ มันจะเอาไม่อยู่นะครับ เจ้าของเดิมก็เลยไปเปลี่ยนนะเป็นจานขยายแล้วก็พร้อมปั๊ม นะครับผมบอกเลยว่าปลอดภัยแน่นอนเครื่องยนต์ 3,000 ขับเคลื่อน 4 ล้อล้อขอบ 24 นะครับดูสวยมากๆนะครับล้อเป็นโครเมียมนะครับล้อเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับลายก็ต้องบอกว่า เหมือนแบบ วัยรุ่นอเมริกาเลยนะครับดิสเบรกนะครับทำมาใหม่นะครับเป็นดิสเบรกเจาะรูเซาะร่องนะครับพร้อมปั๊มมาใหม่เลยนะครับคันนี้นะครับ โครงสร้างด้านในนะครับเดี๋ยวส่องนิดนึงนะครับเนี่ยเดิมๆนะถึงเป็นรถปี 06 นะครับผมบอกเลยว่าถ้าใครหาไว้ใช้นะครับ จะซื้อเงินสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับถ้าจัดไฟแนนซ์ระยะการผ่อนก็อาจจะสั้นลงอาจจะอยู่แค่ 4 ปีนะครับหรืออาจจะสูงสุดแค่ 5 ปีประมาณนี้นะครับ3 ปี 4 ปีประมาณนี้ กระจกมองข้างตัวนี้ปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับตรงฝาครอบโครเมียมนั่นเองนะครับกระจกบานข้างนะครับทั้ง 4 บานนะครับเป็นโตโยต้าหมดเลยนะครับกาบบันไดตัวนี้เป็นสีดำ นะครับรถดูมีเสน่ห์มากๆนะครับราคาเพียง 445,000 บาทนะครับกับรถครอบครัว 7 ที่นั่ง นะครับของ TOYOTA FORTUNER นะครับตัวนี้นะครับจานหน้าขยายนะครับจานหลังเปลี่ยนใหม่อีกนะครับเป็นดิสเบรกนะครับเจาะรูแล้วก็มีปั๊มนะครับ มีปั๊มเบรกธรรมดาแล้วก็มีปั๊มเบรกมือมาให้ นะผมบอกเลยว่าพร้อมๆครบๆคันนี้นะครับถ้าใครสนใจเนาะติดต่อได้เลยนะครับ 062-640-7776 นะครับเดี๋ยวดูได้เดี๋ยวไม่เข้าใจนะปั๊มเดิมมันจะมีปั๊มเบรกนะครับแค่อันเดียวนะสำหรับด้านหลังนะครับตัวนี้มันจะมีปั๊มเบรกมือเพิ่มมาอีกหนึ่งชุดนะครับจานก็เป็นจานขยายเซาะร่องเจาะรูมาแบบนี้ นะครับจานขยายเจาะรูแล้วก็ช่วงล่าง set up ใหม่นะครับดูข้างในนะครับช่วงล่าง set up ใหม่นะครับผมบอกเลยว่านิ่มมากๆนะครับ ผ้าเบรกเหลือๆนะครับโครงสร้างเดิมๆ นะครับคันนี้รถปี 06 ราคา 445,000 บาทนะผมบอกเลยว่าคุ้มจัดๆเลยถ้าใครได้ไปนะครับ ด้านหลังนะเป็นไฟตัวเริ่มต้นจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับโคมมันจะเป็นเหลี่ยมๆนิดนึง นะครับโคมเป็นสีแดงแล้วก็ครอบโครเมียมมาให้นะครับติดฟิล์มมาหมดแล้วนะครับ กระจกเดิมนะครับมีพร้อมสปอยเลอร์แล้วก็เสาวิทยุแบบครีบฉลามและใบปัดน้ำฝนด้านหลัง นะครับไฟทับทิมมีให้2ฝั่งนะครับแล้วก็จุดเซ็นเซอร์เป็นสีดำ2จุดมีปลายท่อไดมาให้ นะครับ นะรถโอ้โหต้องบอกว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเอาใจใส่เรื่อง performance ของตัวรถนะครับ เบรกเบิกอะไรก็อัปเกรดมาเพราะว่ารถเป็นล้อใหญ่นะครับมันควรที่จะอัปเกรดนะครับเนี่ย ล้อสวยโช้คเดิมแห้งเพลาขับด้านหลังพ่นกันสนิมมาให้เรียบร้อยนะครับ ดูดิสเบรกนะครับเป็นจาน เซาะร่องมานะครับต้องบอกว่ามันช่วยระบายความร้อนนะมันช่วยระบายความร้อนพวกจานเซาะร่องต่างๆหรือว่าเจาะรูนะครับเพราะว่าล้อกว้างเนี่ยถ้าเป็นจานเดิมมันจะมีขนาดเล็กแล้ววงล้อมันเร็วแล้วเวลากดผ้าเบรกมันจะไหม้นะครับพอเป็นล้อใหญ่นะครับขยายจานเบรกตามไปด้วยนะครับซึ่งถูกต้องแล้ว นะครับ โครงสร้างตัวรถนะครับก็ต้องบอกว่าเดิมๆนะสติ๊กเกอร์ทุกอย่างเดิมครบหมด นะครับคันนี้ปี00อะไรนะ 006 นะครับ ฝาก็มีแกะซ่อมนะครับรถตามปีนะครับ อันนี้ก็เรียนแจ้งกันตรงๆนะครับ มีแกะซ่อมนะ เพราะว่าหัวน็อตมีขยับนะครับ นะ ราคา 445,000 บาทนะครับ ลูกค้าได้รถสเปคนี้หาไม่ได้แล้วผมบอกเลยนะครับ ตัวนี้เป็น Fortuner ตัวเก่านะครับ แอร์ก็จะมา มันจะไม่มีแอร์ตัว หลังคา มันจะมีตัวหน้านะครับ แล้วก็จะมีตัวด้านข้างนะครับ ตรงนี้นะตู้แอร์มันจะอยู่ตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวเบาะก็พับเก็บได้ อันนี้เป็นตู้แอร์นะ สามารถสั่งเปิดปิดอะไรได้จากตรงนี้นะครับ อันนี้คือ Fortuner ตัวแรกนะครับ จะมีแอร์ตรงนี้กับด้านหน้า ไม่มีตรงหลังคานะครับนะหลายๆท่านสงสัย นะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านในนะครับ พอมาดูฝั่งนี้นะครับ ดูสีนะครับ ก็ต้องแจ้งเลยตรงๆว่ารถปี 06 ต้องมีการเก็บสีหรือว่าการเขาเรียกไงอาบน้ำหรืออะไรอยู่แล้วนะครับ อันนี้ผมเอารถที่มีเสน่ห์นะ มารีวิวให้ FC ทุกท่านได้ชม นะครับ ดูเต็มๆนะครับ 3.0 ขับ 4 เกียร์ออโต้ปี 06 ราคา 445 นะครับ ผมบอกเลยว่าสวยมากนะครับ สวยมากและคุ้มที่สุดนะครับ ถ้าใครหาอยู่นะครับ เป็นเนี่ยล้อโครเมียมนะครับ ดิสขยายเหมือนกันนะครับ มีตัว เบรกมือที่เป็นดิสเบรกต้องบอกว่าเอาอยู่แน่นอนนะครับ ในทุกสภาวะนะครับ นะภายในเป็นสีเบจนะครับ ตรง scuff plate มีไฟด้วยนะครับ อันนี้เจ้าของเดิมทำมาเลยนะครับ ตัวเบาะเป็นสีเบจกระจกไฟฟ้า4บาน นะครับ ตัวเบาะเป็นสีเบจไม่มีฉีกขาดนะครับ เบาะสวยๆแบบนี้นะครับ นะถ้าใครสนใจนะครับ ตัวรถ7ที่นั่งคันนี้ก็ติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับ 062-640-7776 ตัวนี้นะครับ เป็นทั้งแอร์และไฟนะตัวนี้นะครับ สามารถเป็นระบบไฟด้วยแล้วก็เป็นแอร์ด้วยนะครับ นะ 062-640-7776 นะครับ เราขายรถสวยรถดีมีเสน่ห์แน่นอนนะครับ นี่เลยด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นโทนสีเบจตัดสีเทานะครับเบาะเป็น manual นะครับ กระจกไฟฟ้า4บานออโต้บานคนขับนะครับเซ็นทรัลล็อกมีให้นะครับ ปรับพับกระจกมองข้างไฟฟ้านะครับความสว่างเรือนไมล์มีให้หมดครบทุกจุดนะครับที่วางแก้วน้ำนะครับ ก็จะเหมือนโฉมแชมป์เลยนะพวงมาลัยก็จะเป็น multifunction นะครับ แต่ว่าฟังก์ชันฝั่งนี้นะครับ ปรับวิทยุ นะครับ นี่หน้าจอเรือนไมล์นะครับ ใช้ได้ทุกจุดนะครับ ไมล์22 222 772นะครับ เลขสวยด้วย 7722นะวันนี้ก็เพิ่งปล่อยแคมรี่ ตัวคันสีขาวหลังคาดำไปนะ ก็ทะเบียนก็ 2722 นะครับ วันนี้น่าจะมีอะไรดีๆ แน่นอนนะครับ หน้าจอก็เป็นจอ Android ขนาดใหญ่ นะครับ เป็นจอ Android ขนาดใหญ่เชื่อมต่อบลูทูธได้เล่น YouTube ได้นะครับ ก็แจ้งมาเปลี่ยนมาใหม่นะครับ เปลี่ยนมาใหม่นะ ถ้าใครจะไปติดกล้องเพิ่มก็ได้นะ ตัวนี้ไม่มีกล้องมองหลังนะครับ ถ้าไปติดเพิ่มก็สามารถเชื่อมต่อกับจอตัวนี้ได้เลย นะครับตัวระบบแอร์เป็นระบบ automatic นะครับ นี่เป็นลักษณะแบบนี้ automatic นะครับ เปิดใช้นะครับนะถ้าไม่ใช้ก็ปิดประมาณนี้นะครับ ด้านล่างมีที่เปิดแอร์หลังแล้วก็เซ็นเซอร์เปิดปิดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อนะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติ3 speed นะครับ คอนโซลเป็นสีเบจนะครับ เป็นเกียร์ 4แบบนี้ เป็นเกียร์ 4แบบเก่า นะครับ ก็ต้องบอกว่าถือว่าครบเครื่องนะครับ ถือว่าครบเครื่องกับรถครอบครัว นะครับ ในราคา 445,000 บาทนะครับ ได้รถสีขาวนะครับ ได้ล้อแม็ก ได้ดิสเบรกใหม่ 4 ล้อนะครับ ได้ตัวขับเคลื่อน 4 ล้ออีกต่างหากนะครับ ได้รถสีขาวด้วยนะครับ คันนี้หล่อมีเสน่ห์นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 3.0 นะครับ อินเตอร์คูลเลอร์นะครับ จริงๆมันก็เป็นเครื่องยนต์ D4D นั่นแหละนะครับ เป็นเครื่องยนต์ D4D ตัวนี้แหละนะครับ นะฝากระโปรงนะครับ ก็มีการ maintenance นะครับ ตามรอบตามปีตามปกตินะครับ นะโครงสร้างรถนะครับเดิมๆนะครับ แก้มเดิมหมด ปั๊มลมปั๊ม ABS อยู่ครบ นะครับ นะเนี่ยตัวนี้คานหน้ายังเป็นคานแท้เดิมนะครับ จากศูนย์อยู่ยังมีตัวตอกอยู่นะครับ ด้านลงด้านล่าง นะครับ เดิมๆแบบนี้ นะครับ ถ้าใครกำลังตัดสินใจหรืออยากได้รถครอบครัวนะครับ ในราคาแบบไม่ข้าม 500,000 แล้วรถสวยๆแบบนี้นะครับ แผ่นเพจเดิมอยู่ครบนะ ก็ติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะครับ 062-640-7776 นะครับ ฝากระโปรงเดิมนะ Toyota นะครับ ผมบอกเลยว่ารับรองไม่ผิดหวังนะครับสำหรับตัวรถครอบครัวคันนี้นะครับ ตอนแรกเห็นแว็บแรกรถคันนี้มีเสน่ห์มากนะมีเสน่ห์จริงๆนะครับ ตอนแรกไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาทำตัวขยายปั๊มเบรกมาดิสเบรกใหม่นะครับ คือบอกว่าอัตราเร่งดีนะครับ เบรกหนึบนะครับ ปลอดภัยนะครับ และรถมีทรงมีสไตล์มากๆ พอเป็น124มันเต็มซุ้ม มันดูหล่อทุกมุมมองนะครับ ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจคันนี้ติดต่อได้เลย 062-640-7776 นะครับ ผมเนทออโต้ได้เลยนะครับ